สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เรามาคุยเรื่องจงก้าวต่อไป จากพระธรรมฟิลิปปีบทที่3ข้อ12ถึงข้อ14
พระธรรมฟีลิปปีบทที่ 3 ข้อ 12 ถึง 14 มิใช่ว่าข้าพเจ้าได้แล้วหรือสำเร็จแล้ว แต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไป เพื่อข้าพเจ้าจะได้ฉวยเอาไว้เป็นของตน อย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงฉวยข้าพเจ้าไว้เป็นของพระองค์แล้ว ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้ว แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่ง คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย และโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัย เพื่อจะได้รับรางวัล ซึ่งในพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับ
วันนี้เราได้ผ่านวันสุดท้ายของปีมาแล้ว2วัน วันนี้วันที่2นะครับสิ่งที่หนุนใจทั้งหลายคือว่าจงก้าวต่อไป ไม่ว่าท่านจะอายุอานามเท่าไหร่นะฮะหลายคนก็ เกษียณอายุแล้วคือเกษียณอายุแปลว่าเกษียณจากการงานแล้วก็มีความรู้สึกว่าจะไม่ก้าวไปไหนแล้ว แต่แท้จริงแล้วชีวิตของเรามันต้องก้าวต่อไป ในทุกๆปีต้องก้าวต่อไป นะครับเปาโลแช่งพูดว่าข้าพเจ้าไม่ได้สำเร็จแล้ว นะฮะข้าพเจ้าไม่ได้ถึงเป้าหมายแล้ว นะฮะแต่ข้าพเจ้ากำลังจะปากบั่น ก้าวต่อไป นะฮะชีวิตของคนเราเนี่ยตราบใดยังมีชีวิตอยู่จำเป็นต้องก้าวต่อไป มันมีเป้าหมายในชีวิต มันมีหลักชัยของชีวิตให้นะครับโดยเฉพาะคนที่ติดตามพระเจ้านั้น นะครับการติดตามพระเจ้าไม่มีวันเกษียณเราติดตามพระเจ้าไปจนวันตาย ความสำเร็จในชีวิตของเราคือการได้ยึดถือในพระเจ้าจนทั้งสิ้นสุดชีวิตของเราการมีโอกาสได้รับใช้พระเจ้าจนทั้งเฮือกสุดท้ายหรือลมหายใจสุดท้ายของเราอันนั้นถือว่าเป็นเป้าหมายชีวิตของเรา นั้นในการก้าวไปสู่เป้าหมายชีวิตแต่ละครั้งแต่ละครามก็มีเป้าหมายของมันนั้นสิ่งที่ควรทำคือว่าอย่าหยุดอยู่กับที่ อย่านิ่งอย่าให้อายุอย่าให้กำลังเป็นตัวบอกว่าพอแล้ว นะฮะคำว่าพอแล้วเนี่ยมันบั่นทอนจิตใจ คำว่าพอแล้วเนี่ยมันทำให้จิตใจเราไม่มีความหวังคำว่าพอแล้วเนี่ยมันไม่ทำเราอิ่มเอิบอะไรแต่รู้สึกว่าเราเป็นคนที่ไร้ค่า แต่เราต้องก้าวต่อไปคำว่าก้าวต่อไปคงไม่หมายความว่าจะไปเอาดีเอาเด่นอะไรแต่ว่าชีวิตต้องก้าวไปข้างหน้า ทุกๆวันมีของใหม่รอเราอยู่เสมอทุกๆวันมีสิ่งดีที่พระเจ้าคอยให้กับเราทุกๆปีพระเจ้าหวังว่าเราต้องทำอะไรแบบไหนเป็นอย่างไรนั้นเราก็ต้องก้าวต่อไปนะครับ คำถามคือว่าเราจะก้าวต่อไปได้อย่างไรนะฮะสิ่งที่เราต้องก้าวต่อไปว่าอย่าคิดว่าที่ผ่านมามันเสร็จสิ้นละ อย่าคิดว่าที่ผ่านมามันสำเร็จละ อย่าคิดว่าที่ผ่านมาเพียงพอแล้ว นะครับ อันนั้นคือไม่ใช่สิ่งที่เราควรคิด แต่ไม่แปลความว่าเราทะเยอทะยานแต่เป็นเรื่องของชีวิตของคนมันต้องก้าวต่อไปข้างหน้านะครับสิ่งที่ผ่านมาก็ผ่านไป นะฮะเราต้องไปต่อ นะครับอย่าบอกว่าไม่ไปต่อแล้วแค่นี้อันนั้นไม่ได้ตราบใดมีชีวิตมันต้องคิดไปข้างหน้าจำไว้ดีนะครับตราบใดที่ยังมีชีวิตต้องคิดไปข้างหน้าเพราะชีวิตของเรามันมีค่ามีความหมายและการที่เราจะก้าวต่อไปได้คือเราต้องลืมอดีต นะอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าดีหรือไม่ดีนะบางคนก็จมอยู่ในความปลื้มปิติในความสำเร็จในอดีตและไม่ยอมก้าวต่อไปก็เสียหาย บางคนก็เข็ดขยาดกับอดีตจมปลักอยู่ในอดีตนะฮะไม่ยอมก้าวต่อไปก็เสียหาย เพราะว่าในอนาคตข้างหน้ามันมีสิ่งดีรอเสมอพระเยซูตรัสว่ามีสิ่งดีสำหรับเราเสมอ นะฮะพระเจ้าพระองค์ตั้งต้นการดีพวกเราแล้วพระองค์จะทำให้สำเร็จแปลว่าจะมีสิ่งดีกับเราอยู่ตลอดเวลานะครับนั้นสิ่งที่สำคัญว่าให้เราตั้งเป้าหมาย นะในการจะก้าวต่อไปตั้งเป้าหมาย ปีใหม่นี้เป้าหมายเราคืออะไร นะปีใหม่นี้เป้าหมายของเราคืออะไรถ้าเรามีความชัดเจนเราจะก้าวต่อไป นะฮะปีใหม่นี้ผมมีความตั้งใจว่าจะทำทุกอย่างที่พระเจ้าให้ทำจนสำเร็จงานที่พระเจ้าให้ทำเนี่ย หน้าที่ที่พระเจ้ามอบหมายให้เนี่ยจะทำต่อไปสำเร็จ นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในหนุนใจกับพี่น้องนะครับว่าเราอย่าท้อถอยเราอย่าหมดกำลังใจเวลานี้บางท่านอาจจะไม่อยากจะไปไหนละ อาจจะมีเหตุผลหลายอย่างมีความรู้สึกว่าไร้ค่าไร้ความหมายนะครับขอหนุนใจว่าชีวิตคนเราตราบใดยังมีชีวิตอยู่ไม่เคยไร้ค่า ตราบใดยังมีชีวิตอยู่ไม่เคยไร้ค่า ชีวิตของคนจะไร้ค่ามีเหตุผลเดียวเมื่อตาย มันทำอะไรไม่ได้ นะครับ ก็เป็นเหมือนวัสดุชิ้นหนึ่ง นะฮะถึงเวลาก็เน่าเปื่อยไปแต่ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ นะฮะเรามันจะมีคุณค่าในตัวของมัน อายุอานามไม่สำคัญ เรามีบทบาทหน้าที่ของเราตามวาระเวลาของแต่ละคนในวัยหนุ่มวัยสาวเราอาจจะทำนู่นทำนี่ด้วยกำลังวังชาของเรา พอมาถึงอายุระดับหนึ่งเราไม่สามารถมีแรงพอแต่จะคิดทำนู่นทำนี่เราก้าวเดินต่อไปตามจังหวะเป็นบทบาทหน้าที่ของมันแต่เป้าหมายยังเหมือนเดิมอันนั้นคือสิ่งที่หนุนใจมองเห็นภาพว่าเราต้องไม่ปล่อยให้ชีวิตของเราไร้ค่าขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง นะฮะตราบใดที่ยังมีชีวิตชีวิตนั้นมีค่าเสมอ ฉะนั้นอย่าปล่อยให้ชีวิตเราเป็นชีวิตที่ไร้ค่าในปีใหม่นี้ตั้งเป้าหมายขึ้นมาครับเป้าหมายจะเล็กจะใหญ่ไม่สำคัญ ตามกำลังของเรา หรือถ้าเป็นคริสเตียนตามการทรงนำของพระเจ้า ตามที่พระเจ้าสำแดงกับเรา ตามที่พระเจ้าบอกเราเราตั้งเป้าหมายไปแล้วก็ลงมือทำและทำให้เต็มที่ทำให้สุดกำลังนะฮะเพื่อเราจะไปสู่เป้าหมายอันยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าได้เตรียมกับเราที่สำคัญคือรางวัล นะฮะในทุกๆสิ่งที่เราทำ มีรางวัลในตัวของมัน นะครับรางวัลที่สำคัญแรกคือเป้าหมายที่เราตั้งไว้คือรางวัล ถ้าคนที่ตามพระเยซูพระเยซูก็มีรางวัลให้สำหรับคนที่ติดตามพระเยซูตามไปเถอะนะฮะทำให้เต็มที่ทำให้สุดกำลังนะฮะทำอย่างมีความหวังทำด้วยการเชื่อและความไว้วางใจพระเจ้ามีรางวัลที่ยิ่งใหญ่รอสำหรับเรารับคนที่มีเป้าหมายเมื่อท่านทำเต็มที่ท่านก็จะมีเป้าหมายนั้นเป็นรางวัล สิ่งที่ตั้งใจไว้ท่านจะได้รับสิ่งนั้นเป็นรางวัลนั้นขอหนุนใจนะครับ ปีใหม่นี้ตั้งเป้าหมายด้วยกันบ้างเป้าหมายด้วยกัน เดินต่อไปด้วยกัน อย่าอยู่กับที่เพราะชีวิตของคนเรานั้นมีค่าเสมอตราบใดที่ยังมีชีวิตชีวิตนั้นยังคงมีค่าร่วมใจฐานครับพระบิดาเจ้าอวยพรในคำหลายในการจะก้าวเดินต่อไปกับพระองค์เพราะชีวิตของหลายมีค่ามากมายแม้ว่าอายุจะนามจะ ผ่านพ้นไปแต่ว่าชีวิตของเรายังมีค่าเสมอในสายพระเนตรพระเจ้าและมีสิ่งใหม่ๆที่พระเจ้าต้องการให้เราทำขอบคุณในความรักของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ เป้าหมายของท่านในปีใหม่คืออะไร และเพราะเหตุใดท่านจึงตั้งเป้าหมายเช่นนั้น
ข้อคิดประจำนี้นะครับ จงเชื่อฟังพระเจ้าทำให้เต็มที่โดยการพึ่งพาพระองค์แล้วเราจะประสบกับความสำเร็จอย่างแน่นอน
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ